วันนี้มารีวิวสคริปต์แบบ Banna Town นะครับ ก็ เป็นค่าย Nexon ของผมเองนะครับ พอรันขึ้นมาก็จะเป็นUI ประมาณนี้ ไอที่หลายๆอันเนี่ยก็เลือก map ได้เลยนะครับ อันนี้อยู่ map ที่ 2 กด execute โอเคมันก็จะเด้งมาอย่างนี้ปุ๊บ ทีนี้นะมาดูฟังก์ชันอันแรกนะครับ ในหมวดหมู่แรกนะ อันนี้ป้องกัน AFK การหลุดถ้าปล่อยฟาร์มอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็น เกิดใหม่ แต่ว่าอย่าเพิ่งใช้ ถ้าใช้แล้วมันจะบั๊กเยอะ เวลาเราตายนะครับ แล้วก็ อันนี้สแปมข้อความนี่ สแปมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีแอบดูผู้เล่นนะ ผมขอรีวิวไวๆหน่อย แล้วก็ที่ซื้อรถนะครับ GUI ไอ้พวกนี้ไม่ต้องเดินไปนะ เป็น GUI เปิดได้เลยนะ shop ปืน ขายของ ก็เปิดได้เลย ปลดล็อกปืนทั้งหมดก็อาจจะใช้ให้ดู ก็ประมาณแบบว่า ปลดล็อกเนี่ย อะไรเงี้ยครับประมาณนี้ อันนี้ปลดล็อกอันนี้อัปเดตอยู่ แล้วก็ auto farm นะครับ เดี๋ยวลองนะปึ๊บ อันนี้เป็นฟาร์มแอปเปิลนะ มันเหมือนกันนะครับฟาร์ม พวกฟาร์มผลไม้อะไรเงี้ย ปกติก็ประมาณนี้ อุ้ย เฮ้ยทุกคนเฮ้ย แปลกๆอ่ะ เฮ้ยผมค่ายใครอ่ะนั้นอ่ะ แล้วก็เนื้อวัวนะครับ อันนี้ไม่ต้องนะก็ เฮ้ยแป๊บนึง ไอ้เหี้ยมีดไปไหนก่อน ช่างแม่งนะครับ ไปซื้อมีดมาด้วยนะครับ ใครที่จะฟาร์ม แล้วก็จกปูนพร้อมหนีอ่ะ ปึ๊บ เห็นอ่ะ มันก็จะจกปูนมาให้นะครับ อันนี้ช่างแม่งกดมิติ เข้ามา ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ โอเค อันนี้เป็นสำหรับฟังก์ชันของตำรวจนะครับ เลือกผู้ต้องหา สามารถกดวาร์ปไปหาได้เลย แล้วก็วาร์ปไปแล้วก็จับได้เลยนะครับ อันนี้จับ auto ส่วนอันนี้เป็น เลือกเป้าหมายนะครับ เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู แทงอัตโนมัติอ่ะ นี่ เห็นนะ ไอ้นี่สวยนะ โดนกูนะ แทงอัตโนมัตินะครับ ปึ๊บ มันก็จะแทงให้อย่างนี้นะ อันนี้มันน่าจะบั๊กนะ ตัวนี้มันวาร์ปอยู่ แล้วก็ลองปึ๊บ เห็นปะ ก็จะวาร์ปไปแทงให้นะ อันนี้ลองไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็ แทงแบบว่าทั้งหมดไม่ต้องเลือกชื่อ อันนี้เป็น อ่ะได้ละก็เป็นฟังก์ชันนี้นะครับเป็นปรับมีด ระยะ ดู อ่ะ ก็จะมาอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติมีดตรงไหนแล้วฟันมันก็จะโดนนะไม่ใช่ว่ามันไม่โดนครับมันปรับได้จริง อันนี้เป็น reset โอ เค ต่อไปก็เป็นฟังก์ชัน warp ตามมาหาอะไรเงี้ย ลองใช้กันดูแล้วก็ auto กินอาหารไปซื้อมาได้ต่อไปเป็นกันนะครับอันนี้เป็นล็อกนะ ไว้ยิงแบบว่า ยิงเลือกยิงแบบ เลือกชื่อเปิดอันนี้มันก็จะยิงให้อัตโนมัติ อันนี้ล็อกเป้าเปิดเป้า warp วิ่งไว อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะใช้เมนูตำรวจให้ดูนะเดี๋ยวรอหมดอันนี้ก่อน โอเคแล้วครับพอหายเรียบร้อยแล้วนะก็มาที่ shop เปิด police มาที่นี่เลย ไปเป็นตำรวจก่อนอันดับแรกแล้วก็กลับมาที่ auto farm เหมือนเดิม หาชื่อผู้ร้ายที่มานี่นะอันนี้ชื่อผู้ร้ายนะครับกดเลือกปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อไอ้เหี้ยนี่จับอยู่ไอ้สัส อันนี้ก็ได้ ปึ๊บเรียบร้อยเห็นปะนี่โดนผมจับละ เห็นปะโคตรเกรียนเลยนะครับอันนี้ เป็นไงครับไอ้เหี้ยแม่งเกรียนสัตว์นี่นะแล้วก็แบบนี้ warp จับก็คือจับได้อะแต่ว่ารถมันก็จะชนกระเด็นนะครับ ประมาณนี้นะก็ warp ไปจับ auto ก็มี โอเค ประมาณนี้นะครับจับ auto ลองไปใช้กันดูนะครับมันก็จะประมาณนี้แหละ ฟังก์ชันที่ประมาณนี้นะครับก็เข้ามาเอาในดิสได้นะครับสคริปต์ผม